ร้านศิลป์การไฟฟ้า อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ คือร้านขายอุปกรณ์การไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่เริ่มต้นการทำธุรกิจด้วยเงินทุนเพียงแค่ 80,000 บาท และทุนชีวิตที่เกิดจากความรู้ บวกกับประสบการณ์และแรงผลักดันในชีวิต จวบจนวันนี้ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่และอดทนทำให้คุณชดานิตนพรัตน์และคุณไพศิลป์นพรัตน์ สองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากได้มีวันที่สามารถพากิจการสู่ความสำเร็จอย่างสวยงาม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ คุณชดานิตนพรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2514 จบการศึกษาสูงสุดในระดับชั้นปวส หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากโรงเรียนศรีธนาพาณิชยการเชียงใหม่ คุณไพศิลป์นพรัตน์ จบการศึกษาสูงสุดในระดับชั้นปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ โดยทั้งสองท่านได้มีบุตรด้วยกันสองคน คือ เด็กชายอิสิวุฒินพรัตน์ และเด็กชายอิสิวัฒน์นพรัตน์ หลังจากเรียนจบคุณชดานิตนพรัตน์ได้เป็นประชาสัมพันธ์โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนคุณไพศิลป์ได้ทำงานด้านระบบไฟฟ้าของโรงแรมเดียวกัน ซึ่งทำให้ทั้งสองท่านได้มาเจอและตกหลุมรักกัน แต่หลังจากตกลงสร้างครอบครัวร่วมกันแล้ว คุณไพศิลป์ซึ่งได้รับความไม่เป็นธรรมจากการประกอบอาชีพลูกจ้างและต้องการสร้างฐานะให้ครอบครัวจึงตัดสินใจเปิดร้านเป็นของตนเอง
ผมไปเป็นช่างไฟเขาไปเป็น
รีค่ะ reception
reception ระหว่างที่เราไม่มีงานทำจบใหม่ๆทั้งคู่แหละไปเปลี่ยนงานเรื่อยๆเพราะว่ากับเพื่อนนะ ไม่พอใจนายจ้างมากก็ออก ทีนี้มาก็ผมก็ไปทำรับเหมา อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่เอ่ยนามละ อยู่ทำอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ จุดที่หันเหออกไปเลยก็คือ นายจ้างเนี่ยเขาไง
ไม่รักษาสัญญา
ไม่รักษาสัญญา ทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายก็เอาละ ลุยเองเลยทีนี้ก็ออกมาพยายาม ดันด้นก็ตั้งร้านเลยถามหวั่นใจไม่ฮะเพราะว่าเรามาจากครอบครัวยากจน มันไม่มีอะไรเสียไงเดินหน้าอย่างเดียวถ้าทุกวันที่ขึ้นมากำไรแล้วเอามาอย่างที่มาถึงจุดนี้ก็คือ เราคิดว่าเรากำไรแล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนาะ
ตอน
เปิดร้าน10 21 22 ประมาณนี้
กว่า ประมาณ
แต่เดิมร้านศิลป์การไฟฟ้าไม่ได้ตั้งอยู่ในสถานที่ปัจจุบัน ซึ่งในอดีตตั้งอยู่ในตัวอำเภอฮอด แต่ด้วยค่าเช่าที่มีราคาสูงทำให้ทั้งสองตัดสินใจกลับมาเปิดกิจการที่บ้านเกิด ประกอบกับทางญาติของคุณชฎานิตมีตึกแถวให้เช่า ทั้งสองจึงเริ่มกิจการใหม่อีกครั้ง
พอเราแต่งงานกันปี 2534 นะก็อยู่ในเชียงใหม่สัก
3 ปี
2-3 ปี
ใช่
ทีนี้พอเกิดปัญหาแล้วก็ ไปยืมตังค์เนี่ยแม่ภรรยาเนี่ย
แม่ยาย
40,000 ผมก็เอามาจากบ้าน 40,000 ก็ เริ่มต้นแค่เนี้ย
อยู่ในตัวอำเภอเนี่ยค่ะ
เข้าไปอยู่ตรงมุมข้างในเลย
แต่
คือไม่มีทุนอะ
ค่อยขยายออกมา
ที่ไหนเขาก็คือ สู้ค่าเช่าไม่ไหว ก็ พอมีทำเลรู้จักญาติเขามีตึกให้เช่าเราก็ไปขอเช่าเขา ตรงนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักก็เราก็หาทำเล จากเช่าก็เปลี่ยนไปซื้อ
ด้วยตลาดในด้านอุปกรณ์ไฟฟ้ายังไม่ได้รับการตอบรับดีเท่าที่สองสามีภรรยาตั้งใจ คุณไพศิลป์ก็เริ่มมองหาสินค้าใหม่ และเริ่มมองว่าตลาดด้านอุปกรณ์การเกษตรน่าสนใจกว่า จึงหันมาลงสินค้าเพื่อตอบสนองเกษตรกร แม้คุณไพศิลป์ไม่มีความรู้เรื่องอุปกรณ์การเกษตร แต่ด้วยความไม่ย่อท้อพยายามหาแหล่งความรู้เพิ่มเติม จนได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากเกษตรกรเป็นอย่างดี
เราทำอยู่ภาคหนึ่งจะว่าขาดทุนก็ไม่นะแต่ มันเซ็งๆอ่ะขายก็ไม่ค่อยดี มองเอ๊ะเขาขายอะไรหมู่แถวนี้เขาทำอะไรกันเยอะเห็นเขาทำสวนไง เราก็บอกเราเห็นช่องทางแล้วก็เลย ลงประเภทเกษตรก่อนเลย ก็เน้นเป็นประปา พอมีลู่ทางก็ค่อยไปทีละหน่อย ตอนแรกก็ลองผิดลองถูกก่อน ส่วนหนึ่งก็มา มีคน รู้จักกันที่เขาเก่งแล้วก็ไปหาประสบการณ์จากเขา ให้เขาแนะนำ พอเราไปลองเองออกไปเจอเองแล้วก็รู้ละ จริงใจอย่างเดียว ก็คือ เหมือนเราไปซื้อของอ่ะ คือเราอยากได้อะไร เอาใจเข้าใจใส่ใจเราแล้วก็รักษาคำพูดตรงนี้เน้นมากๆถ้ารับปากต้องทำให้ได้ ก็
ซื้อของของเราเราต้อง บริการเขาซ่อมเขาดูแลเขา
แต่ซื้อของเราถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องเคลียร์ จนเขาพอใจก็จบแล้ว
และด้วยเหตุนี้ในปีพุทธศักราช 2552 ร้านศิลป์การไฟฟ้าได้รับความไว้วางใจจากบริษัทเจลี่ประเทศไทยจำกัดให้เป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงหนึ่งเดียวของอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
น้องใช้ควายทองดีกว่า ประหยัดเหนือใครเหนือราคา
และจากความมุ่งมั่นในการบริการและแนวทางการบริหารของคุณไพศิลป์และคุณชดานิตนพรัตน์ ที่ทำให้ยอดขายของควายทองนับวันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งจนเป็นที่ชื่นชมของคณะผู้บริหารบริษัทเจลี่ประเทศไทยจำกัด
มีเครื่องยนต์ไว้ใช้ สู้ทนทำอยู่อย่างนี้หักลบกลบหนี้ไม่เคยมีกำไร พอได้ควายทองมาลองใช้ก็พบชีวิตใหม่ที่สดใสสวยงาม
พี่รวยเพราะควายทอง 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 พี่รวยเพราะควายทอง
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
พี่ธวัฒน์มาเนาะ
มี แรกๆมีเพื่อนเซลล์อะที่เขารู้จักกันเสนอให้เราก่อน แต่เรายัง ไม่กล้ามองตรงเพราะว่าเคยขายของจีนอยู่ ปัญหาเยอะ หลังจากคุณธวัฒน์เข้ามาแล้ว เขาเสนอให้เราเป็นหนึ่งร้านค้าเราก็ หยิบตรงนั้นทันที เพราะว่าที่ผ่านมา เขาขายไปเรื่อย พอหยิบตรงนั้นก็มีคุณภาพของเขาก็เลย โอเค
ถ้าคนที่เคยดูมวยนี่เขาจะมาถามแต่บางคนนี่ไม่เคยดูเราก็จะบอกอ้าวเขาโฆษณาทางช่อง7อย่างเงี้ยนี้ คุยให้เขาฟัง
พอเข้าไปใช้แล้วก็ดีเขาก็มาซื้อต่อไปเรื่อยๆดีครับราคาไม่เสีย
ดีค่ะเนาะ
ของร้านค้ามีกำไรก็ไม่ต้องแข่งกันวุ่นวาย ราคาก็ไม่ตีกัน ไม่ทะเลาะกันอ่ะดีมาก
ดีมาก
เพราะว่าถ้าให้หนึ่งตัวแทนเนี่ย เป็นตัวแทนแล้วเราปล่อยสินค้าแบบ เรียกมีความยุติธรรมนะมันก็ไม่มีอะไร
ความจริงใจรักษาคำพูดซื่อตรงกับลูกค้าและบริการหลังการขายที่ดีทำให้ร้านศิลป์การไฟฟ้าเป็นร้านค้าที่ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจในสินค้าและบริการจนพูดกันปากต่อปากถึงคุณภาพและการบริการที่ดีต่อลูกค้าเสมอมาจนทำให้ร้านศิลป์การไฟฟ้าเป็นอีกร้านที่มีลูกค้าประจำมากที่สุดของอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้สุขกายและใจ แล้วคุณอยากรวยบ้างไหม ไปซื ควายทอง ต้องของเจียลี
ในนามของเจลลี่ประเทศไทยนะคะขอให้ค่ะชื่อเจี๊ยบค่ะอยู่ฝ่ายขาย
เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเจียรี่ฮะ
ฝ่ายการตลาดบริษัทเจลี่ประเทศไทยนะคะ
โมเดิร์นเทรดเจลลี่ประเทศไทย
ตำแหน่งฝ่ายขายในนามของบริษัทเจลี่ประเทศไทย
ในนามบริษัทเจลี่ประเทศไทยจำกัด
ขอให้มีความสุข
ขอขอบคุณค่ะ
ผมสุเมธเจริญพินิจปัญญานะครับอยู่ใน
สวัสดีค่ะชื่อเปิ้ลนะคะ
ผมถือเป็นตัวแทนของฝ่าย
ตำแหน่งฝ่ายขายในนาม
ที่ขอ
สวัสดิการและ
ของบริษัทเจ
อวยพร
สวัสดิการนะครับ
ลี่ประเทศไทย
ขอแสดงความยินดี
จงให้มีความสุข อย่าจนอย่าเจ็บในนามบริษัทเจลี่ประเทศไทยขอขอบคุณ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความ
ในนาม
ครับ
ปรารถนาทุกๆอย่างทุกๆประการ
บริษัทเจรี่ประเทศไทยจำกัด ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ร้านศิลป์การไฟฟ้า ที่เดียวที่ครบวงจรเรื่องเครื่องมือเพื่อการเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมบริการซ่อมเครื่องยนต์โดยช่างผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ที่มากประสบการณ์ ร้านศิลป์การไฟฟ้าจำหน่ายอะไหล่และเครื่องยนต์หลากหลายชนิด อาทิเช่น เครื่องยนต์ควายทอง ตู้เชื่อมควายเงิน เครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า เครื่องพ่นยาสองขาและสี่ขา เครื่องปั่นไฟ เครื่องตัดข้าวดีด รถเกี่ยวนวดข้าว น้ำมันเครื่องควายทอง และสินค้าเบตเตอร์เล็ดอีกมากมาย ด้วยสุดยอดของการบริการต้องมาจากใจของเรา โทร 053 831 324 พี่รวยเพราะควายทอง พี่รวยเพราะควายทอง ควายทองมีเดียจำหน่ายและให้เช่าจอ LED Display ที่สามารถใช้งานทั้งภายนอกและภายในอาคาร น้ำหนักเบาติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็ว ด้วยคุณภาพระดับสูง ที่แสดงภาพด้วยความละเอียดสูงมากถึง 281.4 ล้านล้านสี ภาพคมชัดไร้รอยต่อ ให้ควายทองมีเดียช่วยให้งานประชาสัมพันธ์ของคุณมีความโดดเด่นกว่าใคร พิเศษ เริ่มต้นเพียงวันละ 30,000 บาท สนใจติดต่อร้านศิลป์การไฟฟ้า โทร 053 831 324 พี่รวยเพราะควายทอง พี่รวยเพราะควายทอง
วีดิทัศน์ชุดนี้จัดทำขึ้นสำหรับลูกค้าของบริษัทเจียลี่ประเทศไทยจำกัด ภายใต้แบรนด์ควายทอง เป็นคู่มือการใช้งานของเครื่องพ่นยาควายทอง ซึ่งจะแนะนำให้ท่านได้รู้รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องพ่นยารุ่นต่างๆ พร้อมทั้งวิธีการใช้งานและข้อควรระวัง K-025 เป็นเครื่องพ่นยาควายทองแบบ2ขา ใช้เครื่องยนต์2จังหวะ ผสมน้ำมัน 2T 25/1 ถัง 50/1 แล้วแต่ลักษณะการใช้งาน รุ่นนี้เป็นเครื่องพ่นยาแบบมือดึงสตาร์ทอย่างเดียว วิธีการใช้งาน สามารถฉีดน้ำยาได้ปริมาณ 7 ลิตรต่อนาที ใช้แรงดันน้ำยา 13-20 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สำหรับข้อควรระวัง อย่าลืมผสมน้ำมัน 2T ก่อนการใช้งานทุกครั้ง และอัดจระบีที่ปั๊มทุกๆ 50 ชั่วโมง นับชั่วโมงจากการใช้งานครับ K-044 เครื่องพ่นยาควายทองแบบ4ขา ใช้เครื่องยนต์4จังหวะ รุ่นนี้ใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวไม่ต้องผสม ใช้น้ำมันเครื่อง4จังหวะเป็นตัวหล่อลื่น รุ่นนี้เป็นแบบมือดึงสตาร์ทอย่างเดียว วิธีการใช้ สามารถฉีดน้ำยาได้ปริมาณ 8 ลิตรต่อนาที ใช้แรงดันน้ำยา 15-25 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สำหรับข้อควรระวัง อย่าลืมใช้น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะเป็นตัวหล่อลื่น และอัดจระบีที่ปั๊มทุกๆ 50 ชั่วโมง นับชั่วโมงจากการใช้งานเช่นกันครับ นี่เป็นวีดิทัศน์ที่จะนำทุกท่านให้มารู้จักเครื่องสูบน้ำควายทองมากยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องสูบน้ำในแต่ละรุ่นของเราล้วนแต่มีประสิทธิภาพและคุณภาพที่แตกต่างกันไปตามความต้องการ สำหรับรุ่นแรกจะแนะนำให้ทุกท่านทราบเป็นเครื่องสูบน้ำควายทองรุ่น K-005 เครื่องสูบน้ำควายทองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้ว เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ใช้น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะเป็นตัวหล่อลื่นขนาดเครื่องยนต์ที่ใช้ 5.5 แรงม้า สามารถสูบน้ำได้ลึกถึง 8 เมตร สามารถสูบน้ำได้ไกลถึง 150 เมตร และสูบน้ำขึ้นสูงได้ถึง 30 เมตรเลยทีเดียว สามารถสูบน้ำติดต่อกันได้ถึง 1 ชั่วโมง ได้ปริมาณน้ำถึง 700 ลิตรด้วยกัน วิธีการใช้งาน ก่อนใช้งานทุกครั้งควรเติมน้ำในเรือนปั๊มน้ำเพื่อไล่ลมในระบบให้หมดเสียก่อน จากนั้นจึงจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ส่วนข้อควรระวังของเครื่องสูบน้ำรุ่น K-005 นี้ก็คือ ไม่ควรตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เอียง เพราะจะทำให้น้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยงในห้องเครื่องไม่ทั่วถึง และควรเช็คน้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้ง สำหรับรุ่นที่ 2 เป็นเครื่องสูบน้ำควายทองรุ่น K-006 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางปั๊ม 3 นิ้ว เครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะเช่นเดียวกัน ใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวไม่ต้องผสม ใช้น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะเป็นตัวหล่อลื่น ขนาดเครื่องยนต์ที่ใช้ 6.5 แรง สามารถสูบน้ำได้ลึกถึง 8 เมตร สูบน้ำได้ระยะทางไกล 100 เมตร สูบน้ำขึ้นสูงได้ 28 เมตร และมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของปั๊ม 3 นิ้ว สามารถสูบน้ำได้ติดต่อกันใน 1 ชั่วโมง สามารถสูบน้ำได้ปริมาณถึง 1,000 ลิตรด้วยกัน สำหรับวิธีการใช้งาน ก่อนใช้งานทุกครั้งควรเติมน้ำในเรือนปั๊มน้ำเพื่อไล่ลมในระบบให้หมดเสียก่อนนะครับ จากนั้นจึงจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ส่วนข้อควรระวังของเครื่องสูบน้ำรุ่น K-005 นี้ก็คือ ไม่ควรตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เอียง เพราะจะทำให้น้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยงในห้องเครื่องไม่ทั่วถึงครับ และควรเช็คน้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้ง วีดิทัศน์ชุดนี้จะทำขึ้นสำหรับลูกค้าของบริษัทเจียรี่ประเทศไทยจำกัด ภายใต้แบรนด์ควายทอง เป็นคู่มือการใช้งานของเครื่องตัดข้าวดีดควายทอง ซึ่งจะแนะนำให้ท่านได้รู้รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องตัดข้าวดีด พร้อมทั้งวิธีการใช้งานและข้อควรระวัง เครื่องตัดข้าวดีดแบบสะพายบ่าของควายทอง อุปกรณ์ช่วยกำจัดข้าวดีด ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับชาวนาเราอยู่ในขณะนี้ ใช้งานง่าย ใช้ตัดตอนที่ข้าวดีดเพิ่งออกรวง เมล็ดยังไม่เป็นน้ำนม จะได้ผลดี ประหยัดแรงงาน ข้าวเสียหายน้อย ยิ่งตัดซ้ำอีกเมื่อข้าวดีดออกดอกใหม่ จะได้ผลดียิ่งขึ้น วิธีการประกอบ 1. การประกอบชุดสายสลิงเข้ากับตัวเครื่อง สังเกตจากที่ตัวเครื่องจะมีรูสำหรับไว้เสียบสายสลิง และสายสลิงที่ใช้เสียบด้านตัวเครื่องจะมีความยาวของสลิงยื่นออกมาประมาณ 1 นิ้ว หลังจากนั้นก็ทำการเสียบสายสลิงเข้าไปในตัวเครื่องยนต์ 2. การล็อกสายสลิงด้านตัวเครื่อง สังเกตจากที่ตัวเครื่องจะมีหมุดล็อกที่สามารถดึงขึ้นลงได้ และที่สายสลิงจะมีรูสำหรับไว้ให้หมุดล็อกของฝั่งตัวเครื่องยนต์กดลงเพื่อยึดแน่น การประกอบชุดสายสลิงด้านชุดเกียร์ทด สังเกตได้จากสายสลิงที่จะใช้เสียบเข้ากับชุดเกียร์ทดนั้น จะมีความยาวของสลิงที่ยื่นออกมามากกว่าฝั่งที่เข้ากับเครื่องยนต์ และการล็อกนั้นที่ปลอกของสาย